ไม่ ฉันไม่กินแล้วพุงฉันใหญ่แล้ว แล้วฉันก็อยู่ยากมาก ฉันจะไม่กินแล้ว ฉันจะไปออกกำลังกาย ฉันต้องผอมไม่กินแล้ว ตึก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 ตึงตึงตึกตึงตึกตึกตึงตึกตึกตึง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  ไม่ฉัน
แล้วเธอนั้นก็เข้ามา You came and changed my life จะดูแลเธอเป็นอย่างดีพี่จะไม่หันมองใคร แค่เอ่ยปากขอ แค่นั้นก็พอ และไม่ต้องห่วงเลยไม่ได้ให้เธอทดแทนใคร
เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปสองสามทีสามทีสี่ทีสามทีสี่ทีเก็บทรงไม่
One, two, three, let's go! วู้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 อ่ะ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 ชอบไปดิชอบไปดิชอบไปดิวู้วู้งั้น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 ละแม่นแม่น
สวัสดีค่ะสิคะ สวัสดีค่ะ อ่ะสวัสดีค่ะสวยๆก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวยๆเออสวัสดีค่ะสวยๆก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีค่ะสวยๆให้อาดูก่อน สวัสดีค่ะ โอ้สวัสดีค่ะ อ่ะสวัสดีค่ะได้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสิ
ขอเอเข้ามาเยอะมากเลยครับว่าให้ทำเพลงจากเสียงของลิซ่าแบล็คพิงค์
อย่าแซวผมหน้าม้าหนู มันไม่น่ารักหรอคะ
น่ารัก ก่อนอื่นก็ตัดคำว่าหนู
หนู
แล้วก็เรียงใหม่นะครับ
หนู
พอเรียงใหม่เสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
หนู
ขอเอเข้ามาเยอะมากเลย
อาจจะอ้อนไม่เก่งแต่ก็รักมากกว่า ตลอดเวลาก็ได้แต่มองแค่เธอ ที่แค่ยิ้มมุมปากก็ความรักมันเออก็อาจไม่เยอะแต่มีให้เธอผู้เดียว ตอนเธอมีใครรุมรอบกายก็จะเดินออกไปเธอมองมาคงไม่เจอ ตอนที่ไม่มีใครข้างเธอ เธอก็ยังมีฉัน คอย ดูแล